สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคู่ทุกคนนะคะ เจฟ้ากำลังสานหิ่งนะคะ พี่น้องจ๋า สานหิ่งนะคะเนาะสิเอาไปตากปลาจ้ะพี่น้องนะคะ จับตอกอันนี้มันเป็นไม้สังไพ่มันก็เลย แข็งๆนะคะ เป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นใส่ไม้ไผ่บ้าน สานนะคะเนาะ บ่มีไม้ไผ่บ้านจ้ะ ก็เลยใส่ไม้สังไพ่ หัดสานค่ะพี่น้องจ้า ปกติเพิ่นก็สินางเหยียบเนาะนะคะนางเหยียบนะผู้เฒ่า เจฟ้าบ่ค่ะเจฟ้ากันเฮ็ดเอาแบบนี้แหละตามวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ พี่น้องจ้า เพราะว่าอัน ก็คือ เฮ็ดก็บ่งามได้นะคะ แต่ว่าก็ได้ขางปลานะคะ พี่น้องจ้า ก็ได้ขางปลาเนาะค่ะเนาะ สานให้เบิ่งค่ะพี่น้องจ้าวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ ชีวิตยูทูบเบอร์นะคะ YouTube นะคะเนาะวนไปค่ะพี่น้องจ้า เฮ็ดอันใดนะคะเนาะ สิ ได้คลิปออกมานำเพิ่นนะคะพอดีเพื่อนๆ YouTube นะคะก็สั่งปลากับเจฟ้า เจฟ้าก็เฮ็ดให้เพื่อนนะให้เพื่อน YouTube แล้วเจฟ้าก็ได้คลิปด้วยนะคะพี่น้องจ๋า นี่นะคะ เบิ่งกันเด้อว่ามันสิเป็นจังใด มันสิออกมาเป็นอันหิ่งย่างปลาบ่ <laughs> หรือว่ามันสิเป็นอีหยังก็ยังบ่จักไม้มันก็จะแข็งแน่นิดนึงนะคะ พี่น้องจ๋ามันก็ เพราะว่า มันบ่แม่นไม้ไผ่บ้านเด้ออันนี้แจ้งเพื่อทราบหลายคนผู้ที่เพิ่นชำนาญเพิ่นคิดสิว่าเออไม้เจ้าคือแข็งคักแท้คือบ่อ่อนเพิ่นสิว่านะคะ ก็ต้องชี้แจงก่อน เฮ็ดแห้งก็ อย่ามันบาดมือนะคะ พี่น้อง แนวบ่ได้ ใส่ถุงมือนะคะเนาะ ก็ มีเสียงข้างๆบ้านออกมานิดนึงก็ขออภัยด้วยค่ะเด้อเพิ่นซุ่มกันว่าบ้านติดกันนะคะ เสียงเพิ่นก็จะแทรกออกมานำอยู่ค่ะ เจฟ้าก็พยายามเอาเสียงเจฟ้าคมอยู่ แต่ก็ยังสู้เสียงพวกเพิ่นบ่ได้อยู่ <coughs> นี่ค่ะพี่น้องจ๊ะ ฟ้าก็จัดแต่งไปเรื่อยๆ นะคะเนาะ เด้อค่ะเด้อ แป๊บเดียว ค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็คือนะคะ จะเป็นสานใส่ปลานะ ตากปลานะคะเนาะพี่น้อง มันตากง่ายนะคะ ใส่กระด้งเหรอ มันจะแฉะนะคะ ถ้าใส่แบบนี้แล้วคือมันระบายอากาศได้ดีนะคะเนาะ นี่นะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็คือจะเอามาใส่ตากไว้ข้างนอกนะคะ เนาะ อันนี้ก็คืออัปเดตนะคะ สำหรับนะคะ หิ้งก็ได้ หรือว่าเขาเอิ้นแตะใส่ปลาตากนะคะ ปลานะคะเนาะ อันนี้เจ๊ฟ้าจะไว้ตากอยู่ข้างนอกค่ะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็คืออัปเดตให้กับเพื่อนๆ เฮาได้เบิ่งกันค่ะ ขอบคุณอะไรก็แล้วกันนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ ช่องเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ